นี่แหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวครับพี่น้อง FC ครับ ฝนตกฤดูหนาวครับฝนตกในเดือน 12 เดือนพฤศจิกาเนาะ เนี่ย ตกมาเป็นเวลา10 กว่านาทีแล้วนะครับเนี่ย ตกแต่ตกไม่หนักนะครับตกไม่หนักตกพรำ พี่น้องดูน้ำไหลจากชายคาครับ น้ำไหลจากชายคา ดูที่ผืนน้ำก็เลยครับดูที่ผืนน้ำ ตกยาวเลยครับตกยาวเลย อย่างนี้ดูแล้วสภาพอย่างนี้น่าจะตกเป็นชั่วโมงนะครับ หรือครึ่งชั่วโมงต้องมี แต่ สิ่งที่เสียหายเลยก็คือ ขี้ควายที่ตากเอาไว้ว่าจะใส่กระสอบก็ เปียกน้ำอีกแล้วครับ <laughs> ขี้ควายเปียกฝนอีกแล้วพี่น้องตากไม่ได้เก็บไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็สิ่งที่จะตามมาก็คืออากาศจะเย็นลงนะครับอากาศจะเย็นลงก็จะทำให้ วัวควายเนี่ยครับป่วยนะครับวัวควายที่ผอมๆนะก็จะป่วย ไก่เป็ดอะไรต่างๆที่สุขภาพไม่ดีก็จะล้มตายนะครับเพราะอากาศมันจะเย็นลงเฉียบพลัน นะมันจะทำให้อากาศเย็นลง เร็วมากนะครับอากาศจะเย็นลงเร็วมาก นี่ครับพี่น้องผลพวงที่ ไม่อยากให้มันเกิดเลยนะครับไม่อยากให้มีก็คือไม่อยากให้มีฝนตอนฤดูหนาวนะครับช่วงนี้ อากาศกำลังเริ่มเย็นตัวลงนะครับเริ่มเย็นตัวลงถ้าฝนตกอย่างนี้นะพี่น้องถ้าฝนตกอย่างนี้นี่อากาศจะปรับตัวลดลง 3-4 องศาเลยนะครับเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์ ที่จังหวัดตากนะครับที่จังหวัดตากฝนตกอย่างเงี้ยครับกลางวันฝนตกพอกลางคืนหนาว เช้าขึ้นมาวัว ล้มนะครับวัวล้มเสียชีวิตเยอะมากนะครับ จังหวัดตากปีนั้น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพ.ศ.เท่าไหร่นะครับแต่มันเกิดขึ้นบ่อยมากนะที่จังหวัดตาก แต่ควายผมนี่ยังเล่นน้ำสบายเลยนะครับเนี่ย นี่นอนเล่นน้ำกันทุกป่องทุกป่องเลย ฝนตกอากาศเย็นขนาดไหนเขาก็ไม่สน นอนเล่นน้ำกัน ทางบ้านพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับทางจังหวัดของที่พี่น้องอยู่มีฝนตกแบบนี้บ้างไหมครับ นครนายกตกทุกวันเลยนะฮะตกทุกวันเมื่อวาน 2-3 วันก่อน ช่วงอาทิตย์นี้ครับตั้งแต่วันจันทร์มาเนี่ยตกทุกวัน ตกในจังหวัดนครนายกนะแต่ที่คอกควายเพิ่งตกวันนี้วันแรก นับตั้งแต่วันจันทร์มาเนาะ วันนี้วันแรกที่ตก แต่ที่บ้านเจ๊ปิ๋วตกทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตกมันทุกวันเลย โอเคครับเก็บบรรยากาศฝนพรำๆมาฝากพี่น้อง FC ครับ